สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตร ไทภูครับผม วันนี้ก็ อยู่กันที่ เตาเผานะครับ วันนี้เราก็ มาทำการทดลอง เริ่มจุดเตานะครับเริ่มจุดเตานะครับช่วงเช้าเดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับผม นี่ก็จะเป็นช่องลมนะครับเข้าเติมไฟนะครับเติมไฟช่องนี้นะครับ เติมไฟช่องนี้นะครับ เติมไฟจนกว่าไฟจะ ติด ลุกไหม้ถ่าน ฟืนด้านในนะครับ นี่ คือปล่องควันนะครับ จะเห็นว่า ไฟ ได้เริ่มทยอยเข้าไปนะครับ ควันก็เริ่มออกมาครับ นี่ครับคือปล่องควัน ส่วนเตานะครับเตา ที่เราทำนะครับ มันยังไม่แห้งดีนะครับ ตรงไหน มี รอยรั่วรอยแตกเราก็ มาซ่อมนะครับ นี่เป็นรอยแตกนะครับควันออกมานะครับเราก็ เอา ดินนะครับ นี่อย่างนี้นะครับ เราก็จะเห็นรอยรั่วนะครับเมื่อเราจุดเตา อย่างนี้เราก็ซ่อมไปเรื่อยนะครับ เอาดิน ครับนินแล้วก็ผสมเตรียมไว้นะครับ ก็มาอุดรอยรั่วบริเวณที่ควันสามารถออกได้นะครับเราจะบังคับให้ควันออก ปล่องควันอย่างเดียวนะครับ ส่วนไฟนะครับที่จุดเราก็เติมไปเรื่อยนะครับเติมไปเรื่อย จนกว่าไฟจะลุกไหม้ด้านใน นะครับ นี่ครับผม บริเวณจุดไฟเราก็จะทำต่ำๆนะครับต่ำๆเพื่อให้ ลมตีขึ้นไฟไหม้ด้านบนครับ นี่ครับผม ควันออกเยอะนะครับ จุดนี้เราก็จะเอาดินมาโปะไว้จนกว่าจะไม่มีควันออกนะครับ ครับผมรอติดตามกันเรื่อยครับผมสำหรับ เตาถ่านนะครับเตานี้นะครับก็มีช่างชำนาญการจากบ้านหนองหอยนะครับมา คอยเป็น วิศวกรนะครับช่วย สอนนะครับช่องเกษตร ไทภูก็ไม่เคยเผาถ่านนะครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับ ก็ลองดูว่าจะ เป็นถ่านให้เห็นหรือเปล่านะครับต้องลองดูนะครับผม ครับผมเป็นติดตามเป็นกำลังใจกันเรื่อยครับผม เดี๋ยวอัปเดตให้ดูเรื่อยตอนนี้ก็ ซ่อมเตาก่อนนะครับมีควันออกมาเยอะหลายจุดนะครับต้องเอาดินไปโปะ บริเวณที่ควันออกมาครับผม ครับเดี๋ยวมาดูเตาเราครับนี่ควัน ดูควันตรงปล่องนะครับ นี่ควันออกเยอะๆอย่างนี้แสดงว่าด้านในมีการลุกไหม้เกิดขึ้นนะครับ นี่ ดูทุกคน นี่ครับควันออกเยอะแล้วก็ทีมงานเราก็ มา ปะนะครับ
พอไอ้เฟ
รูนะครับปะรู ตรงไหนควันออกนะครับเราก็
แม่เห็นเก่งพอแล้วนี่
มาปะ นะครับ อย่าให้รู อย่าให้ควันออกนะครับบริเวณเตานะครับให้มันออกจุดเดียวนะครับ คือจุด ท่อควันของเรานะครับ นี่ครับควันออกเยอะอย่างนี้แสดงว่า ไฟเริ่มลุกไหม้ด้านในเตาแล้วครับทุกคน เวลาก่อเตานะครับใช้พัดลมครับทุกคนถ้าอยู่ใกล้บ้านนะครับ ใช้พัดลมเป่านะครับจะช่วยผ่อนแรงเราได้ทุกคน ทีมงานเราจอบดูอยู่นะครับจอบดูรูรั่วอยู่นะครับนี่ ทีมงานปะรู
ควันมาทางนี้วะ
เมื่อเผาได้สักระยะหนึ่งนะครับ เพื่อนๆก็ต้องมาดูนะครับต้องมา หรี่ไฟนะครับ การหรี่ไฟก็คือการ ปรับนะครับช่องลมนะครับให้มัน แคบลงนะครับ ปรับช่องลมให้แคบลงนะครับให้ ลมเข้าน้อยๆนะครับแต่อย่าปิดมิดนะครับให้ลมเข้าน้อยๆนะครับถ้าลมเข้าเยอะนะครับ ไฟที่อยู่ด้านในที่ไหม้ ฟืนนะครับก็จะ ไหม้แรงเกินนะครับมันจะไม่เหลือถ่านให้เรานะเพราะฉะนั้น ต้องให้เขาค่อยๆไหม้นะครับก็คือการหรี่ไฟก็คือปรับ นะครับช่องลมนะครับให้แคบลงนะครับ แต่ยังมีอากาศเข้าได้ นิดหน่อยนะครับอย่าเปิดกว้างนะครับต้องหรี่ไฟนะครับหรี่ไฟ นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เดี๋ยวเรามาดูนะครับสังเกตควันนะครับ ว่า ถ่านด้านใน ไฟจะไหม้หมดหรือยังพรุ่งนี้เช้าจะมา ดูที่ควันนะครับ ลักษณะควันแบบนี้ก็คือ นะครับเขา กำลังไหม้ อยู่นะครับกำลังไหม้ ฟืนด้านในค่อนข้าง ดีเลยนะครับ ถ้าไหม้หมดนะครับควัน ก็จะ เปลี่ยนจากสีขาวเป็นคล้ายๆ สีอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาดูกันตอนเช้าครับผม ตอนนี้ผมก็ได้หลีไฟลงนะครับ จุดไหนที่แตกนะครับเราก็ต้อง เจอนะครับเราก็ต้อง นำผ้าชุบน้ำมาลูบนะครับปิดรอยแตกนะครับ ก็จะมีให้เห็นอยู่แล้วนะครับเตาแรกก็จะเจอรอยแตกค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะ ดินใหม่นะครับเจอความร้อนก็จะ ค่อนข้างแตกออกนะครับ นี่ครับมีไอควันขึ้นนะครับ เป็นดินใหม่ครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยว เจอกันพรุ่งนี้เช้านะครับเดี๋ยวเรามาดูควันว่า จะเป็นยังไง นี่คือตอนกลางคืนนะครับมาหลีไฟนะครับ ปรับช่องอากาศให้เล็กลงนะครับ เพื่อการเผาไหม้ด้านใน จะค่อยๆเผาไหม้ยามไม่ให้มันไหม้เร็วเกินไปครับผม เจอกันพรุ่งนี้เช้า สวัสดีตอนเช้าทุกคน มาดูเตาเราตอนเช้านะครับเราก็จะเห็น นะครับรอยแตกอย่างนี้นะครับ ต้องรีบซ่อมนะครับ เดี๋ยวเอาดินมาโปะนะครับรอยแตก นะครับ จะเห็นทั่วเตานะครับเตาใหม่ก็จะออกมาลักษณะนี้ครับ เวลาทำเตาใหม่ จะเห็นรอยแตก ต้องรีบเอาดินมาซ่อม หลังจากที่เผามาหนึ่งคืนนะควันก็จะ น้อยลงนะครับ ด้านในก็จะเริ่มเป็นถ่าน เดี๋ยวซ่อมรอยเตาก่อนครับ หลังจากที่อุดนะครับ รอยแตก นะครับเดี๋ยวเราจะ รอให้ควัน นะครับ บางเบากว่านี้นะครับและควัน บางเบากว่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะ มาทำการ นับปิดเตานะครับปิดเตา ครับ วิธีการปิดเตานะครับสังเกตควันนะครับ ให้ควันมันจางๆนะครับเริ่มจางเริ่มหายแล้วเราต้องรีบปิดเลยนะครับถ้าปล่อยไว้นานนะครับ ถ่านด้านในมันจะไหม้หมดนะครับเราต้องปิด นะครับปิดรูควันแล้วก็รูด้านหน้านะครับ ใช้เวลานะครับเผาก็1วัน1คืนนะครับแล้วก็อีกครึ่งวัน ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตปิดเตาก่อนครับผม หลังจากที่ ควันออกน้อยนะครับปิดเตานะครับ เดี๋ยวจะพามาดู นะครับ นี่คือหน้าเตานะครับเอา ดินครับ ชุบน้ำผสมน้ำเหนียวๆครับอัดไว้เลยนะครับไม่ให้อากาศเข้านะครับ แล้วก็ตรงด้าน ท่อควัน ก็จะ ผมก็จะใช้ผ้านะครับใช้ผ้า ชุบกับ ดินนะครับเหนียวๆปั้นแล้วก็โปะไว้บนท่อเลยนะครับ โปะไว้นะครับ อย่าให้ควันออกนะครับ ส่วนเตานะครับส่วนเตาก็ ผสม ดิน นะครับ เป็น น้ำ แบบ เหลวๆเลยนะครับแบบนี้เลยครับ นี่ครับ นี่ครับพวกเศษ ไม้เศษอะไร เยอะๆก็เก็บออกนะครับ เอาแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ มาเทราดบนเตาเรานะครับ เพื่อ สมานนะครับรอยเตาที่แตกนะครับแล้วก็เพิ่มความหนาของเตา อีกอย่างก็ เพื่อให้เตาของเรา นะครับไม่ร้อนมากจนเกินไปนะครับ เราควรจะ นำน้ำ ที่ผสมดินนะครับเหลวๆนะครับมาราด เลยนะครับเทราด บริเวณเตาของเราเลยนะครับแล้วก็ ลูบๆนะครับ เพื่อให้มันซึมเข้า รอยที่เตามันแตกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ เป็นคลิปจุดเตาแล้วก็ รอจนกว่า ไฟไหม้ ไม้ภายในเตาของเราจนหมดนะครับจนควัน นะครับเริ่มจางนะครับเริ่มจางก็ทำการปิดเตา นะปิดเตาเพื่อไม่ให้อากาศเข้าออกได้ นะครับ เดี๋ยวรออีกประมาณสัก 2-3 วัน เดี๋ยวเรามาเปิดเตาดูนะครับว่า เราจะได้ถ่านสักกี่กระสอบนะครับไม้ด้านในจะเป็นถ่านหรือเปล่า นะครับนี่คือครั้งแรกนะครับของช่องเกษตร ไทภูนะครับ ไม่รู้ว่า จะ เป็นถ่านหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้อง คอย ติดตามรับชมดูนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ จุดเตาแล้วก็ปิดเตานะครับ รอ EP หน้านะครับสำหรับ เปิดเตาเก็บถ่านนะครับ นี่ก็เป็น EP 2นะครับสำหรับการ ทำเตาเผาถ่านนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ใครที่รับชมแล้วยังไม่กดติดตามก็ฝาก กดติดตามช่องเกษตร ไทภูด้วย แล้วเจอกันใหม่ EP 3 นะครับสำหรับ การทำเตาเผาถ่านอย่าลืมครับ EP 3 อย่าลืมติดตามในช่วงของการเอาถ่านออกนะครับ มารอลุ้นกันว่าเราจะได้ถ่านสัก กี่กระสอบนะครับ ทีมงานที่มาสอน ทำเตานะครับจากบ้านน้องหอยนะครับบอกว่าได้ประมาณ 4 กระสอบ 3-4 กระสอบนะครับ มาลุ้นกันครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่ EP 3